สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำอาชีพของผมนะครับ การขายผลไม้ริมทางนะครับ มื้อนี้เป็นผลไม้รวมครับผม เขาจะมี ส้มจีนนะครับ แล้วก็ส้มจีนซาถัง แบบไร้เม็ดนะครับ นี่ครับจริงๆผมสั่งลูกใหญ่นะครับแต่ว่าได้ลูกน้อยมาก็บ่เป็นหยังครับลูกน้อยก็ได้หลายลูกนะครับเพราะว่า ความอร่อยบ่ต่างกันนะครับหมากใหญ่หมากน้อยนะครับผม แก้วมังกรนะครับ นี่ถุงละ50ถุงละ100นะครับ แล้วก็แอปเปิลนะครับ แอปเปิลนี่จะเป็นลูกละ10 บาทนะครับผมเฮ็ดเป็นถุงเลยนะครับถุงละ50นะครับ แล้วก็องุ่นนะครับ องุ่นนี่ก็ถุงละ50 บาทนะครับ ส้มซ่าถังไร่เม็ด50 บาท อันนี้มักมี่ นะครับขนุน หนังมักมี่หนัง30 บาทนะครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้มาขายผลไม้รวมนะครับพาพี่น้องมาเบิงนะครับ เฮาก็ขายอยู่ ริมทางริมถนนนะครับ คือเก่าหม่องเก่า นะครับ แนะนำก็คือนะครับ การจอดริมทางนะครับในช่วง ยุคโควิดแบบนี้นะครับผมจะแนะนำเป็นอาชีพขายผลไม้ริมทางนะครับเฮาบ่ได้ขาย ที่ตลาดนะครับผมขายริมทางเลยนะครับ ส่วนนะครับยอดขายนะครับก็จะอยู่ที่ นะครับ 2,500 นะครับถึง 4,500 นะครับบางมือก็ 5,000 ก็ได้นะครับผม ส่วนกำไรก็ขึ้นอยู่กับสินค้าของเฮานะครับแต่ละอย่างบ่คือกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เฮาเล่นผลไม้รวมนะครับ โอ้ลืมไปบัวหิมะ นี่ครับบัวหิมะต้นทุนบัวหิมะอยู่ที่23 บาทนะครับ เขาซื้อมาเป็นลังเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มี9 กิโลนะครับ นี่ครับผมประมาณ240 บาทนะครับ เรามาลองสั่งเบิงกะต้นทุนอยู่ที่โลละ23 บาทเขาขายโล50 บาทนะครับผมโล50 บาทนะครับ เคล็ดลับนะครับบอกเคล็ดลับเลยนะครับผมกะคือเขาเฮ็ดเป็นถุงนะครับเขาขายริมทางเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นถุงนะครับ ถ้าลูกค้าถามว่าโลจักบาทเขาก็บอก ราคานะครับเป็นกิโลเขาก็บอกนะครับ จังส้มจีนนี่นะครับสม2 โล 100นะครับส้มไร้เม็ด อันนี้ส้มจีนธรรมดานี่3 โล 100จังซี่นะครับเฮาก็บอกราคาไปแต่ว่าเป้าหมายของเฮาก็ซื้อง่ายขายคล่องนี่เฮาจะเฮ็ดเป็นถุงนะครับถุงละ50 บาทถุงละ100อันนี้คือเคล็ดลับนะครับที่ร้านผมใส่นะครับ เพราะว่าเฮาอยู่บนท้องถนนนะครับลูกค้านี่ จอดรถนะครับต้องการเห็นปริมาณเลยนะครับว่าเงิน100 บาทนี่จะซื้อได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ เพื่อซื้อส้มแล้ว100จังซี่นะครับก็อยากได้นี่นะครับองุ่นจังซี่อีก50 บาทจังซี่นะครับก็เห็นปริมาณไปเลยนะครับ ว่าเงิน50 บาทเงิน100นี่สิได้หยังแน่นะครับ ถ้าถามว่าล่ะเป็นกิโลเขายังขายบ่นะครับตาสั่งเขาเตรียมมานะครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าต้องการนะครับลูกค้าต้องการเป็นส้มจังซี่นะครับส้ม1 กิโลจังซี่เฮาก็ขายนะครับ อาจจะเฮ็ด คือจังผมนี่ผมเฮ็ดถุงโลหนึ่งไปเลยนะครับนี่ครับถุงน้อยๆนี่ถุงละโลไปเลย คือเขาต้อง นะครับเฮ็ดให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายนะครับลูกค้าจอดริมถนนนี่นะครับ กะพยายาม ขายให้เร็วนะครับขายให้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับพื้นที่ลักษณะการจอดของผม นะครับ ของ ถนนที่ผมอยู่นะครับจะเป็นซีเลนของอำเภอนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องไปอยู่ใกล้นะครับบ่ต้องจำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ตัวเมืองนะครับ บ่จำเป็นต้องไปอยู่ใกล้ตัวเมืองนอกจาก รถลูกค้าจะจอดยากแล้วนะครับ เฮาก็จอดยากพร้อมนะครับ เฮาต้องเว้นพื้นที่ออกมาจากตัวเมืองนะครับผมอยู่ห่างตัวเมืองประมาณ 300-400 เมตรเลยนะครับนี่ ถ้าห่างจากประตูเมืองเลยก็ประมาณกิโลหนึ่งเลยนะครับ บ่ได้มีผลนะครับการจอดริมทางนะครับอยากแนะนำพี่น้องว่าบ่มีผลนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลตัวเมืองบ่ได้มีผลนะครับ แค่ว่าเฮาหาพื้นที่ที่มันสะดวกสบายเฮานะครับผม สะดวกสบายผู้จอดนะครับเพราะว่า ลูกค้าเฮานะครับ ประมาณ 60-70% นี่จะเป็นลูกค้าที่ขับรถยนต์นะครับลูกค้าที่ขับมอเตอร์ไซค์นี่ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิซื้อในตลาดเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือขายให้ลูกค้านะครับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนี่เขาต้องรู้ก่อนนะครับเวลาเขาจะขายของนะครับ กลุ่มลูกค้านะครับ เป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายของเขานะครับ จะเป็นลูกค้าที่สัญจรเดินทางนะครับหรือว่าลูกค้าที่มาทำธุระ นะครับ มาทำธุระการเงินมาทำธุระ เกี่ยวกับ เป็นครูเป็นอาจารย์มาประชุมนะครับหรือว่า ชาวไร่ชาวสวนเขามาซื้อปุ๋ยซื้อของนะครับ เพิ่นจะกลับบ้านจังซี่นะครับบ่อยากเข้าตลาดมันหาหม่องจอดรถยากนะครับพอเห็นผลไม้ริมทางจังซี่นะครับ เพิ่นก็สิอยากจอดซื้อนะครับ นี่คือเฮาต้อง เบิ่งเรื่องเป้าหมายของลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ลูกค้ากลุ่ม เป้าหมายของเฮานี่นะครับ จะบ่ค่อยเอาเป็นโลนะครับ จะต้องการใส่เงินแบบว่า50 บาท100นะครับ จะได้หยังเฮาต้องจัดเตรียมไว้นะครับ จัดเตรียมไว้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ครับ ส้มบ่จำเป็นต้องเอามากองให้เลือกคือจังตลาดนัดนะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะไปเห็นอยู่ในตลาดนัดตลาดคลองถมนี่ เขาเจ้ากองนะครับ กองให้เลือก นะครับเฮาบ่ได้มีเวลาหลายแบบนั้นนะครับ บนท้องถนนนี่เฮาเฮ็ดใส่ถุงเลยนะครับ แต่ว่านะครับอย่าเอาลูกเน่าลูกเสียใส่นะครับ เพราะว่า เฮาต้องขายเพื่อลูกค้านะครับ ที่จะมารอบ2รอบ3พร้อมนะครับ นะครับมื้อนี้เฮาก็ได้เป็นส้ม AJ นะครับ ผมก็ลงของอยู่ที่ตลาด เมืองทองนะครับ ตลาดเมืองทองเจริญศรีจังหวัดอุดรนะครับ แล้วเฮาก็มาขายอยู่ที่ นะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ระยะทาง ก็200กว่ากิโลนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ขายไปก่อนนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ เพื่อมีผลไม้ที่อยู่ใกล้บ้านเฮาก็เปลี่ยนเป็นผลไม้ใกล้บ้านเฮาได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ผลไม้ในไทยเฮาก็ เห็นมีลำไยออกมาอยู่นะครับ แต่มันเป็นนอกฤดู แล้วก็มีบักม่วง บักม่วงฟ้าลั่น บักม่วงแก้ว แก้วขมิ้นนะครับ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้น้อยกินส้มน้ำดอกไม้สุก แต่ว่าราคาสูงนะครับ วิธีเลือกสินค้ามาขายนะครับ เฮาต้องเบิ่งพร้อมนะครับบ่แม่นว่าเอาก้อนหมู่จะดีนะครับ เบิ่งราคาว่ามันมาเฮ็ด3โลร้อยได้บ่นะครับ2โลร้อยได้บ่นะครับต้องเบิ่งพร้อมนะครับ